การปฏิบัติของเราก็พอสมควรแก่เวลา เราได้ปฏิบัติกันมาตั้งแต่ต้น มาจนถึง วาระสุดท้าย ในการปฏิบัติ ทุกท่าน ได้ตั้งอกตั้งใจ ในการกระทำความเพียร ในการ เจริญสติในการอบรมปัญญา ในการปฏิบัติ ที่นี่ระยะเวลา 8 คืน 8 วัน เป็นระยะเวลาเพียงน้อยนิด ในการที่จะให้ ได้ผลทางด้านจิตใจอย่างแท้จริง คงเป็นไปได้ยากนะ การมาที่นี่ เราได้ เข้าใจ ในอุบายวิธี ในการใส่ใจ ในการ กระทำความเพียรในการปฏิบัติ ถึงจุดมุ่งหมาย การปฏิบัติอย่างแท้จริง ตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรง แสดงไว้ เมื่อเราเข้าใจแล้ว การที่จะให้ได้รับผลทางด้านจิตใจอย่างแท้จริง ต้องไปกระทำความเพียรต่อ เราต้อง กลับ ไปเพียรกันต่อที่บ้าน เราอยู่ที่บ้าน นั้น เป็นเวลาระยะยาวนาน มาที่นี่เพียง8 วัน 1 ปีเรามาที่นี่กันบางครั้งก็ ครั้งเดียว บางครั้งก็ 2-3 ครั้งนะ ฉะนั้น เมื่อเราเข้าใจถึงอุบายวิธีแล้ว เรากลับไปเพียรต่อที่บ้าน ถ้า เราสามารถเพียรติดต่อกันได้ทุกวันทุกวันนะ อย่างน้อย ทำให้ได้ วันละ2 ครั้ง ครั้งละ2 ครั้งละ1 ชั่วโมง ทำติดต่อกันไป จน เป็น กิจเป็น สิ่งที่ เราทำในชีวิตประจำวัน การปฏิบัติ ก็จะก้าวหน้าสำหรับตัวเรา ก็คือ เราจะได้เจริญสติทุกวันทุกวัน คราวนี้การเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันก็ทำได้ยาก ในการที่เราจะกระทำในชีวิตประจำวันให้ได้ จะ ไปดูการก้าวการเคลื่อนอย่างที่เราทำอยู่ที่นี่ก็ทำไม่ได้ การจะให้ทำได้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ที่ทำได้ง่ายที่สุดก็คือ ฝึกมองเข้าไปในใจของตัวเองโดยตรงนะ มองความรู้สึกของตัวเองบ่อยๆ เอาภารกิจ งานในชีวิตประจำวันเนี่ย เป็นอุปกรณ์ ทำงานไปด้วยชำเลืองมองใจไปด้วยนะ มองใจแบบชำเลืองมอง ทำความรู้สึกว่าจิต จะคิดอย่างไร จิต จะคิดเมื่อไหร่ จิต จะคิดอย่างไร ขณะเราทำงาน ในการทำงานก็มีทั้งเดิน ทั้งยืน ทั้งนั่ง ทั้งทำนั่นทำนี่ สารพัดหลายประการ ในขณะที่เราทำงานก็ให้ทำงานเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ใจหนึ่งก็คอยเฝ้ามองว่าจิต จะคิดอย่างไร จิต จะคิดตอนไหนเนี่ยมองลักษณะนี้ ก็ จะเป็น สิ่งที่เราทำได้ไม่ยากนัก ในการเฝ้ามองความคิดของตัวเอง ดูความคิดของตัวเอง มันเฝ้ามองความคิดของตัวเองบ่อยๆ ทำแบบนี้ทุกวันทุกวัน ก็ จะเกิดประโยชน์แก่ตัวเรา แล้วก็หาเวลาปฏิบัติจริงจังให้ได้วันละ2 ครั้งนะ ครั้งละ1 ชั่วโมง ถ้าเป็นไปได้ ไม่เกิน3 เดือนนะ การปฏิบัติก็จะ อยู่กับตัวเรา เราก็จะปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ ก็ ต้องขออนุโมทนานะทุกท่านที่ได้มาปฏิบัติกันในคราวครั้งนี้ แล้วก็ขออนุโมทนาต่อครอบครัว เวทรังสี ที่ ได้ เป็นเจ้าภาพนะ ให้ ผู้ปฏิบัติได้รับความสะดวกได้รับความสบายได้รับความสัปปายะ จากการปฏิบัติ ได้ข้าวได้น้ำนะ ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในขณะที่เราปฏิบัติ ขอให้ ครอบครัว เวทรังสี จงมีส่วนร่วม ในบุญกุศล ของ การปฏิบัติในคราวครั้งนี้ของทุกๆท่านนะ ขออำนาจ ของ พระรัตนตรัยจงปกปักรักษา ครอบครัว เวทรังสีนั้น ให้ ปลอดภัย ประสบพบกับความสุขความเจริญความก้าวหน้าในธรรม ให้ได้มีโอกาสในส่วนแห่งธรรม ให้ ได้เข้าถึงธรรมบรรลุธรรม แล้วก็ ขออนุโมทนาต่อทุกท่านที่มาปฏิบัติในคราวครั้งนี้นะ ให้ได้ประสบพบกับ ความ เป็นจริงคืออริยสัจธรรม ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ในช่วงระยะเวลาไม่ นานจนเกินไป ด้วยกันทุกๆท่าน ทุกท่านเทอญ